สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ กรง DK0BANG0BON วันนี้ก็วันที่ สิบแปด กรกฎาคม ห้าแปด ช่วงนี้ต้องเอาใจใส่นกหน่อย ช่วงเป็นช่วงเวลาสำคัญ ต้องออกมาบิน ก็ต้องอยู่กับมันตลอดเนี่ยขึ้นมากงมา บ่ายก่อนบ่ายสองโมงนิดหน่อย กว่าจะลงก็หกโมงเย็นน่ะ ถ้าใจไม่รักนะ ทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะครับ บ่ายสองบางทีก็ลงกรงทุ่มหนึ่ง ต้องกินข้าวกินอะไรเตรียมน้ำมาให้เรียบร้อย ลงจากนี้ไปก็ ถึงจะออกไปกินข้าวได้ตอน มืดๆ ปีนี้ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆฝากนกมากันหลายตัว ก็ต้องทำให้เขาดีที่สุด ครับ ตอนนี้สุขภาพนกก็ถือว่าโอเคใช้ได้ แต่ความแกร่งยังไม่มีเพราะว่าเพิ่งปล่อยได้ไม่กี่มื้อ ครับยังบิน ยังไม่จับเป็นฝูงเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ปล่อยนก ที่ยังยังบินไม่แข็งปล่อยได้ก่อนแล้วก็ ชุดแรกๆก็ปล่อยทีละห้าตัวเจ็ดตัว ไม่เกินสิบตัว อากาศวันนี้ก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่ พรุ่งนี้แข่งสายใต้อันตรายพรุ่งนี้ ถ้าอากาศเป็นแบบนี้นะพรุ่งนี้จะมีปัญหา ถ้าทะเลสว่างเมื่อไหร่นะพรุ่งนี้ ไม่รู้จุดไหนน่าจะเป็นชุมพรมั้งสมาคมซีพีอ่ะ พรุ่งนี้วันที่สิบเก้า ถ้ากลางทางอ่ะระหว่างชุมพร แถวประจวบหรืออะไรต่างๆเนี่ยเจอม่านฝนแหละเดือดร้อนเลย ก็ภาวนาอย่าให้มันเป็นอย่างนั้นสงสารพวกนกมัน อันตรายออกทะเลก็คือตายอย่างเดียวไปไม่กลับครับ การเป่านกหวีดเนี่ย เป็นการฝึกนกให้มันจำเสียงจำเสียงนกหวีด เพราะเวลามัน ไปเกาะไกลๆหรืออะไรต่างๆเนี่ย ไอ้ที่มันเคยฟังไว้เนี่ยมันจะจำเข้าไปในสมองมันว่าเสียงนกหวีดนี่คือเสียงที่กรงนะครับ ถ้าจะฝึกนกนี่จะให้มันลงด้วยเสียงนกหวีดนี่ก็ต้องใช้สองช่วง คือช่วงแรกช่วงที่บินเนี่ย พยายามเป่า ให้มันกลับมาที่กรง นะครับแล้วก็ตอนเลี้ยงข้าวก็ต้องเป่า อย่าเป่าพร่ำเพรื่อ เป่าต้องมีเหตุผลมีจุดมุ่งหมาย ตอนเลี้ยงข้าวเทข้าวเนี่ยแล้วก็เป่ามันก็จะรู้ว่า กินข้าวเนี่ยคือเสียงนกหวีดอะไรนี่นะคือเสียงกินข้าว เวลาแข่งหรืออะไรกลับมาเนี่ยมันก็จะรีบลงมา ได้เวลากินข้าวกินน้ำนะครับมันต้องมีจุดมุ่งหมาย ไม่ใช่เป่ากันซีซัวเป่านกมันจนปวดหัวไม่รู้เป่าอะไรกัน ถ้ามันถามได้มึงเป่าอะไรกันวะนะถ้านกมันจะถามมานะ ตอนนี้ก็ให้บินกันสบายๆก่อน อย่าไปเร่งรัดอย่าไป บังคับให้มันบินมาก เดี๋ยวชน กล้ามเนื้อจะฉีกด้วย นกต้องค่อยๆทีละสเต็ป เพิ่มความแข็งแกร่ง คือนี่เป็นหลักการเฉยๆไม่ใช่ว่าที่พูดเดียวแล้วจะเลี้ยงนกเก่งมันไม่ใช่หรอก มันมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง พูดให้ฟังที่ไม่ใช่ว่าเป็น ผู้รู้หรือกูรูอะไรไม่ใช่ นี่คือขั้นตอน แต่เวลาแข่งมันอีกเรื่องหนึ่งคนละเรื่องกันล่องนกบ้าง เอ่อเทคนิคบ้าง ล่อคู่กกไข่ อะไรต่างๆเขาทำกันแต่ที่นี่ไม่ได้ทำแข่งแบบธรรมชาติ ครับ คือเราเลี้ยงด้วยใจรักเราไม่ได้ไปหมกมุ่นเรื่องการพนันจนร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่นิดๆหน่อยๆพอ มีเวลาก็ปล่อยทีละนิดทีละหน่อย อย่าปล่อยเยอะ อากาศวันนี้อบอบชอบกล ไม่ดีไม่ดี พรุ่งนี้ถ้าช่วงแข่งนกเนี่ยช่วงตั้งแต่เก้าโมงเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะ อันตรายถือว่าอันตราย ถ้าเป็นทั้ง ทั้งพื้นที่ทั้งในทะเลทั้งบนฝั่งก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นเฉพาะบนบก ในฝั่งเออในทะเลด้านตะวันออกสว่างเลยยุ่งยุ่งยุ่งแน่ ครับ นกสีสายเหนือปีนี้ก็ มองไว้ตัวหนึ่งคือตัวนี้ ลูกจะสองสองสี่แม่มันเก่งนะ เหนือที่แล้วแม่มันเนี่ยทำเงิน ห้าหมื่นเก้าเลยนะตัวเดียว ตัวนี้เหมือนแม่มันเป็นตัวผู้ พ่อคือเจ้าหกสี่ ครับ ให้ดูตา รูปหล่อเอาเอาเรื่องเหมือนกัน จุดเด่นนกตัวนี้อยู่ที่ใบปีก ใบปีกมันสวยใบปีกเหมือนแม่มัน สี่ใบหลังห้าใบหลังนี่สวย มันแบ่งเป็นสองช่วงเลย นกอย่างเงี้ยบินแม่นระยะ พอเข้าใจนะไอ้ปีกสองขยักเนี่ย หมายถึงนี่เนี่ยมันเป็น step หนึ่ง นี่ก็อีก step หนึ่ง นกบางตัวไม่เหมือนกันบางตัวเนี่ยเท่ากันหมดเลย อย่างงั้นค่อนข้างจะนกไม่ค่อยจะไกลเท่าไหร่แต่บินตามลมดีแต่อันนี้ไกลๆดีปีกสองขยัก สี่ใบหลังเนี่ยสี่ใบหลังสำคัญ ถ้าไม่หายซะก่อนตัวนี้ส่งประกวดแน่ นกสี เป่าให้นกในกรงนี่มันได้ยิน ได้คุ้น ครับ